หลอนทุกคืน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆทางภาคอีสาน ชาวบ้านมักจะได้ยินเรื่องเล่าว่ามีเงาลึกลับปรากฏตัวในทุ่งนากลางคืน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่ากันว่าผู้ที่ไปทำงานในทุ่งนาหลังพระอาทิตย์ตกจะเห็นเงาของคนที่เคยตายแล้วเดินตามกลางทุ่งนา เต๋า ชายหนุ่มชาวนาในหมู่บ้านที่ไม่เชื่อเรื่องผี วันหนึ่งเขาจำเป็นต้องออกไปทำงานในทุ่งนากลางดึก ขณะที่เขาเดินอยู่ในทุ่ง เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองเขาจากที่ไกลๆ เมื่อหันไปมองเขาเห็นเงาดำๆ เคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ ราวกับมีใครบางคนยืนอยู่กลางทุ่ง แต่เมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้ เงานั้นกลับเคลื่อนหายไปในความมืด เต๋ายืนอยู่กลางทุ่งนาท่ามกลางความมืด เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาจากที่ไกลๆ เมื่อเขาหันไปมอง เห็นเงาดำลึกลับเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ เขาเริ่มรู้สึกหนาวเย็นขึ้นและใจเต้นแรงขึ้นทุกที เต๋าเริ่มเดินเข้าไปใกล้เงานั้น แม้ว่าเขาจะรู้สึกไม่สบายใจ แต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้เขาตัดสินใจเดินไปสำรวจ แต่ยิ่งเขาเข้าไปใกล้มากขึ้น เงานั้นก็ยิ่งดูเหมือนจะกลายเป็นรูปร่างของคนจริงๆ เขาเห็นว่าเป็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใบหน้าซีดขาวและผมยาว ขณะที่เต๋ายืนมอง ผีผู้หญิงหันมาจ้องหน้าเขา ดวงตาเธอเป็นสีดำสนิท เธอค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เต๋าอย่างช้าๆ เต๋าเริ่มรู้สึกว่าผีผู้หญิงกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้มากขึ้น เธอเริ่มกรีดร้องเสียงดังทำให้เขารู้สึกเสียวสันหลัง เขารีบหันหลังและวิ่งหนี แต่เสียงกรีดร้องนั้นยังตามมาไม่หยุด เขาวิ่งผ่านทุ่งนาที่มืดและรู้สึกเหมือนมีเงาหลายๆตัวกำลังไล่ตามเขามาจากทุกทิศทาง หลังจากที่เต่าวิ่งหนีผ่านทุ่งนาอยู่นาน เขาก็เห็นแสงไฟของบ้านอยู่ไกลๆ เขารีบวิ่งไปทางนั้นด้วยความหวังว่าจะหนีรอดได้ เมื่อเขาวิ่งไปถึงขอบทุ่งนา ผีผู้หญิงก็หยุดไล่ตามและจางหายไปในความมืด เต่าล้มตัวลงกับพื้นหายใจหอบด้วยความเหนื่อย แต่ในใจของเขายังคงรู้สึกว่ามีบางอย่างเฝ้าดูเขาอยู่ แม้ว่าเขาจะหนีรอดมาได้ แต่ภาพของผีผู้หญิงคนนั้นยังคงตามหลอนเขาไปตลอด จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเงาหลอนกลางทุ่งนา ฝากทุกคนกดไลค์คอมเมนต์ใต้คลิปและฝากกดติดตามหลอนทุกคืนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ